สองนาทีเทรด Forex ยังไงให้ดีขึ้นนะครับโอเคนะครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของหัวข้อ ตอบก่อนว่าจริตการเทรดของเราเป็นแบบไหนนะครับเป็นนักเก็งกำไรหรือนักลงทุนรายวันแตกต่างนะนักเก็งกำไรหรือนักลงทุนรายวันนะครับนักเก็งกำไรเนี่ยคือเก็งกำไรไงเก็งกำไรเก็งกำไรหมายความว่าได้กำไรคือปิดได้กำไรคือปิดฟังดีนะได้กำไรคือปิดเนาะนะครับส่วนนักลงทุนรายวันเนี่ยนะครับคือเขาจะมีจุด point ของมันก็คือแบบเอาง่ายๆเอาให้เห็นภาพชัดเลยนะครับก็คือเทรดสั้นกับเทรดยาวนั่นเอง กำไรประมาณร้อยจุดสองร้อยจุดกับกำไรสามร้อยห้าสิบจุดถึงห้าร้อยห้าสิบจุดหรือเจ็ดร้อยจุดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นนักลงทุนรายวันละระดับแบบอ่าสามร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพัน up อะไรเงี้ยนะครับนั่นเป็นรายวันละนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหมือน day trade เหมือนผมที่เป็น day trade เนี่ยนะครับ day trade ด้วยสเกลด้วยนะครับเก็งกำไรด้วยแหละก็ไฮบริดนะทั้งสามอย่างนะครับก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสองร้อยจุดนะครับสองร้อยจุดจนถึงเจ็ดร้อยห้าสิบจุดโดยประมาณเนาะนะครับก็จะจะจะอ่าไม่ใช่จุดสิประมาณ pip อ่านะครับ pip ประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งจะเทรดอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องตอบตัวเองก่อนนะครับเพราะมันจะมีมันจะเกิดข้อแตกต่างอย่างนี้ครับคือความคิดกับจิตใจมันไม่ไปด้วยกันคุณเข้าใจความหมายไหมคือความคิดคิดว่าฉันจะทำกำไรสามร้อยจุดวางแผนไว้ละนะครับอ่าสมมุติแต่เวลาแต่คุณไปเปิดหลอตใหญ่ไงอ่ะเปิดหลอตใหญ่นะครับเพราะว่าคิดว่าอ่ะฉันจะเอาสักสามร้อยจุดวางแผนไว้แล้วว่าถึงแน่อะไรเงี้ยแต่พอมันไปสักร้อยกว่าจุดสองร้อยกว่าจุดพอเริ่มเห็นเงินความเสียดายเริ่มเกิดอะไรเงี้ยคือใจไม่ถึงอ่ะใจไม่ถึงใจไม่ถึงตรงนั้นอ่ะเออใจไม่ถึงตรงนั้นแล้วคุณก็จะปิดมันเพราะฉะนั้นจิตใจกับสมองต้องไปด้วยกันต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นนักเก็งกำไรหรือนักลงทุนรายวันแล้วก็ทำตามนั้นฮะถ้าเก็งกำไรก็เก็งกำไรระยะสั้นได้กำไรคือปิดถ้านักลงทุนรายวันนะครับก็คือทนถือจนกว่ามันจะจบ จนกว่ามันจะ เอส แอล หรือ ที พี ไปเลยโอเคเนาะนะครับ เก็งกำไรหรือลงทุนรายวันตอบตัวเองให้ชัดแล้วทำตามนั้นครับผม